เคยมีคนบอกว่าโรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ ไอจามจากภูมิแพ้ ถุงลมโป่งพอง ไซนัสคัดจมูก และอีกมากมายของโรคทางเดินหายใจเป็นเรื่องใหญ่ แต่เรามีวิธีการแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องใช้ยา
จากผลการทดลองผู้ป่วยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายจากอาการเหล่านี้ด้วยการเข้าถ้ำเกลือ ถ้ำเกลือรักษามีมาตั้งแต่สมัยยุคกลางของยุโรป โดยพัฒนาเหมืองหินเกลือที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ให้เป็นที่บำบัดรักษา เรียกว่า Speleotherapy
ไอเกลือสามารถล้างพิษในปอดสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่จัด และผู้ที่ได้รับมลพิษทางอากาศ โดยผลึกหินเกลือจะระเหิดและปล่อยประจุลบออกมา การเข้าถ้ำเกลือ สี่สิบห้า นาที เหมือนได้วิตามินในอากาศ ให้ความรู้สึกสดชื่นราวกับไปเที่ยวน้ำตกชายทะเลถึง สาม วันเลยทีเดียว การรักษาโรคภูมิแพ้ด้วยถ้ำเกลือเอกะหิมาลายัน ควรทำต่อเนื่องอย่างน้อย สิบ ครั้ง เว้นระยะห่างไม่เกิน สาม วัน
ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นหายใจสะดวกขึ้นตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ แค่เข้าถ้ำเกลือ สี่สิบห้า นาทีก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้ถึงขนาดนี้
รู้สึกสดชื่นหายใจสะดวกขึ้นค่ะ
ถ้ำเกลือเอกาหิมาลายัน พร้อมให้บริการคุณแล้วที่พาราไดซ์พาร์คชั้น จี เอกะหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โทร ศูนย์ แปด สอง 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 สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เกลือเอกะหิมาลายัน เอกะ